สาวแอบแซบผัวชาวบ้านเมียเขากลับมาเจอลนลานปีนหน้าต่างชั้นสี่นี้ก่อนพลาดหลุดมือฉากจบไม่สวยข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาทุกคนไปดูเรื่องราวที่มีผู้ใช้บัญชีบนเหวยปอโซเชียลมีเดียยอดนิยมของจีนได้แชร์คลิปเหตุการณ์ระทึกเผยเห็นช่วงเวลาบีบหัวใจเมื่อมีหญิงสาวรายหนึ่งที่เธอมีอาการลนลานรีบปีนหน้าต่างลูกกรงของห้องที่อยู่บนชั้นสี่หนีออกมาภายหลังจากกลัวว่าจะถูกจับได้ว่าเธอแอบเล่นชู้กับสามีคนอื่นตามรายงานของสื่อท้องถิ่นเผยว่าสาวรายดังกล่าวแอบนัดไปเจอชายหนุ่มที่บ้านของเขาในช่วงเวลาที่ภรรยาของเขาไม่อยู่บ้านแต่ปรากฏว่าในวันเกิดเหตุภรรยาของเขาดันกลับบ้านมาก่อนเวลาจึงเป็นเหตุให้ชู้สาวต้องปีนหน้าต่างหนีไปโดยมีฝ่ายชายคอยช่วยอำนวยความสะดวกดูต้นทางให้อยู่ด้านในทว่าหลังจากนั้นไม่นานสาวชู้รักรายนี้เกิดพลาดท่าหลุดมือเธอไม่สามารถคว้าลูกกรงเหล็กเอาไว้ได้ทันร่างของเธอจึงร่วงตกลงมาอย่างรวดเร็วเธอลงไปนอนแน่นิ่งอยู่บนรถมอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่เรียงรายด้านล่างสักพักชายที่อยู่บนห้องก็รีบวิ่งลงมาดูโดยที่ยังไม่ได้ใส่เสื้อเขาเข้าไปอุ้มประคองร่างของหญิงสาวด้วยความตกใจสุดขีดตอนแรกหญิงสาวดูเหมือนว่าจะหมดสติไปชั่วขณะแต่ต่อมาเมื่อฝ่ายชายเข้าไปดูอาการเธอก็ฟื้นคืนสติกลับมาอย่างไรก็ตามรายงานไม่ทราบแน่ชัดว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นที่ไหนและเมื่อใดรวมทั้งอาการบาดเจ็บหรือชะตากรรมของหญิงสาวรายนี้จะเป็นอย่างไรต่อหลังจากนั้นคลิปเหตุการณ์ที่เกิดเหตุถูกบันทึกไว้ได้จากผู้พักอาศัยที่อยู่ตึกฝั่งตรงข้ามก่อนที่จะถูกเผยแพร่ไปบนโลกออนไลน์ผู้ที่เห็นคลิปต่างพากันให้ความสนใจเข้าไปวิพากษ์วิจารณ์อย่างดุเดือดแม้ว่ามันจะเป็นอุบัติเหตุที่น่าสะเทือนใจและไม่มีใครอยากให้เกิดแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ามันเป็นผลมาจากการกระทำและการใช้ชีวิตอย่างประมาทของเธอเองขอขอบคุณข้อมูลจากกระปุกขอบคุณค่ะ